ครับแล้ววันนี้เราก็จะพามาดูตลาดลาวที่คลองเตยนะที่ขายพวก ไก่พวกเป็ดเยอะๆนี่เขาเรียกว่าตลาดลาวเพราะว่าอยู่ อยู่ฝั่งติดถนนพระรามสี่ ดูนะฮะว่าส่วนมากตลาดตรงนี้ ติดกับคลองเตยไม่ได้อยู่ในโซนของตลาด แต่จะเป็นตลาดลาวแล้วดูนะฮะดูรู้สึกว่าคนบางมากเลยปกติ คนจะเยอะมากนะตลาดตรงนี้ ดูนะตรงนี้จะมีไก่สดๆนะฮะพวกนี้จะจับชั่งกิโลเชือดให้ได้เลย ดูนะฮะนี่พวกไก่เห็นไหมเขาจะมีทำ สำเร็จออกมานี่ตัวละเก้าสิบบาท เครื่องใน อ่าแล้วข้างล่างก็จะขังไว้ตัวเป็นๆเลยนี่ เวลาเราซื้อเขาก็จะชั่งกิโลแล้วก็เชือดแล้วก็ถอนขนให้เรียบร้อยเลยทำสำเร็จให้เลย แล้วก็นี่ก็จะมีไก่ที่เขาแช่น้ำแข็งไว้ นี่ อ่าดูนะฮะนี่ ดูคนบางตามากเลย ปกตินี่คนจะเดินแออัดยัดเยียดเลยตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็น สำหรับขายอาหารอีสาน ดูนะฮะ คนนี้ไปไหนกันหมด ปกติมาเดินตรงนี้จะเยอะคนจะเยอะมาก มาดูว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู นี่ปลาหมอสดๆเลยดิ้นเดือดๆเลย ดูปลาหมอ นี่ปลาช่อน อ่าดูนะฮะ อันนี้ที่เขาทำสำเร็จไปแล้ว แล้วก็จะมีปลาไหลเห็นไหมพวกปลาไหลเยอะมากจะซื้อไปปล่อยหรือไปทำกินก็ได้ อ่ามาเจอแล้วนี่คือกบ ดูนะฮะกบโอ้โหนี่เป็นๆเลย ครับอืมรอการเชือดอยู่ นี่มีขายเป็นยกถุงกิโลกิโลไปเลย นะดูนะฮะ <laughs> ดู อืมยังเป็นๆอยู่เลยนะฮะ ยังเป็นๆอยู่เลย อ่านี่คือหน่อไม้สดแล้วเขาก็ต้มไว้ให้เลย เราสามารถเลือกซื้อได้โลละร้อยกว่าบาท อืม